คลิปวิดีโอนี้ถ่ายทำเมื่อวันเสาร์ที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน ก่อนกฎใหม่จะออกมานะคะว่าหากไม่สามารถรักษาระยะห่างได้ หนึ่ง เมตร ต้องสวมหน้ากากอนามัยนะคะ กฎนี้ได้ออกมาหลังจากถ่ายทำได้ หนึ่ง อาทิตย์ เนื่องจากมีผู้ติดเชื้อเพิ่มสูงขึ้น ค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ จะพามาดูว่าวันหยุดสุดสัปดาห์เนี่ยเราทำอะไรกันบ้างนะคะ ด้วยชีวิตคนเมืองค่ะ เปิดมาปุ๊บก็แนะนำนะคะ ร้านเบียร์ที่ชื่อว่าเรอร์นะคะ ร้านนี้มีถึง เจ็ดสิบสี่ คราฟต์เบียร์เลยทีเดียวนะคะ เหมาะสำหรับคนที่ชอบ taste เบียร์หลายๆรสชาตินะคะ แนะนำมาร้านนี้ popular มากๆเลยค่ะ หลังจากอุ่นเครื่องเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็กำลังจะเดินไปร้านเบอร์เกอร์นะคะ ที่เราได้จองเอาไว้ตรงอาเกบิกนะคะ แต่ว่าก่อนระยะทางที่เราจะไปเนี่ย เราต้องเดินผ่านตลาดคริสต์มาสก่อนนะคะ ที่ถนนคาโยฮัน ณ วันนี้นะคะ ตอนที่ถ่ายทำเนี่ยก็คือถือว่าการติดเชื้อลดลงอยู่ในขั้นที่แบบเหมือนจะควบคุมได้ค่ะ
คนเยอะมากๆเลยนะคะ ตอนนี้ไม่มีใครใช้เอ่อ munnbind หรือว่าเป็นหน้ากากอนามัยเลยนะคะ
ถามว่ากลัวไหมเดินในกลุ่มคนเยอะๆเนี่ยก็รู้สึกเสียวๆสันหลังวาบเหมือนกันนะคะ แต่ก็พยายามเลี่ยงให้ได้มากที่สุดนะคะ ตอนนี้ก็เดินข้ามมาอีกฝั่งนะคะ ที่โรฮิซนะคะ แล้วก็เดินเดินมาเรื่อยๆที่อากิบริกนะคะ แถวนี้เป็นที่นิยมมากๆเลยค่ะ ตึกราบ้านช่องก็ดูสวยทันสมัย และมีร้านอาหารเรียงรายมากมายเลยค่ะบรรยากาศแถวนี้ก็ดีดีนะคะ ติดริมน้ำค่ะ ยิ่งช่วงนี้ใกล้คริสต์มาสนะคะ ก็จะประดับไฟสวยงามเรียงรายเต็มไปหมดเลยค่ะ ถึงแล้วนะคะ ร้านเบอร์เกอร์ค่ะ ชื่อเด้งวินนะคะ สาขานี้อยู่ที่ทูโฮเมนค่ะ ร้านนี้จะคนเยอะตลอดเวลาเลยนะคะ เมนูโปรดของเรานะคะ สำหรับคนไทยชอบกินอะไรแซ่บๆค่ะ แนะนำ Starke Nils นะคะ กับ chili ribs ค่ะต้องเดินผ่านทางตลาดนัดคริสต์มาสอีกแล้วนะคะ ไม่ได้เห็นคนเยอะแบบนี้มานานแล้วเหมือนกันค่ะ ทำให้ผู้คนเหมือนแบบไม่แคร์ไม่ใส่ใจเรื่องเอ่อการติดเชื้อโคโรนานะคะ ตอนนี้เราเดินอยู่หลังตลาด ก็สวยไปอีกแบบนึงนะ
ขณะนี้เรากำลังเดินไปบาร์นะคะ หลังจากกินอาหารอิ่มแล้วก็ดื่มอะไรนิดหน่อย ตอนนี้ก็เดินมาถึงที่โซนที่เรียกว่า ยงทอเรเกนนะคะ ตรงจุดนี้ที่เขาจะไว้ จัดงานไทยฟู้ดแฟร์เป็นประจำทุกปีนะคะ แต่ว่าปีนี้ไม่มีเนื่องจากโคโรนานะคะ
บรรยากาศยามค่ำคืนค่ะ ขณะนี้ก็เวลาประมาณสักสองทุ่มนะคะ คนก็เริ่มออกมาหาอะไรดื่มอะไรทานกันแล้วค่ะ ตอนนี้เราก็ใกล้ถึงร้านที่เรากำลังจะไปนั่งดื่มกันแล้วนะคะ ถึงแล้วค่ะ ค่ะร้านนี้เราก็จะมาประมาณ สองถึงสาม ครั้งต่อเดือนนะคะ จะมากับเพื่อนแล้วก็มากับฝาชีค่ะ ก็เก็บภาพบรรยากาศมาให้ดูกันนะคะว่าภายในเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ เขาก็จะนั่งกันชิลๆค่ะ นั่งดื่ม นั่งคุยกันไปเรื่อยๆค่ะ โดยปกติแล้วนะคะ เวลาเราดื่มเสร็จก็จะประมาณเที่ยงคืนค่ะ ขึ้นรถไฟฟ้ารอบเกือบสุดท้ายนะคะ แล้วก็จะมาแวะซื้อแมคโดนัลด์ก่อนกลับบ้านนะคะ ถือว่าเป็นอาหารรอบดึกนะคะ ค่ะชีวิตวันหยุดสุดสัปดาห์ของเราก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เพราะว่าบางสัปดาห์เนี่ยเราต้องทำงานค่ะ แล้วก็บางสัปดาห์ก็ได้หยุดนะคะ พอเวลาหยุดปุ๊บเราก็อยากจะให้ความสุขกับตัวเองนะคะ วันนี้จบแล้วขอบคุณที่แวะมาดูกันนะคะ สวัสดีค่ะ